สำหรับวันนี้ที่ทำการบันทึกคงเป็นวันที่2 5เมษายน2521เมื่อผ่านปราณบุรีมาแล้วก็เป็นเมืองพงเมืองกุยบุรีทั้งสามเมืองนี้ก็ชื่อว่าเป็นเมืองโบราณถ้าเราจะมาคุยกันถึงประวัติเล็กน้อยก็รู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์อะไรนะักเพราะว่าเรื่องเมืองนั้งสามนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆแล้วก็เรื่องสำคัญมันก็ไม่มีมากจะมีมากก็เป็น,นเพียงว่าประวััิประวัติประรปรราของโบราณเท่านั้นก็ขอผ่านไปโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าพูดกันเรื่องทรัพยากรอันนี้มีมาก ในประเทศไทยทั้งหมดมีทรัพยากรมากที่เราไม่สามารถจะไปกอพยากรในครบทุวนได้ต่อไปก็เข้าถึงเมืองประจวกเมืองประจวกคีรีขันแปลว่าเป็นเมืองที่มีกองภูเขามากเมืองนี้เป็นเมืองที่มีความสำคัญประวัติศาสตร์จุดหนึ่ง คือว่าจากเพชรบุรีมาผ่านหัวหินแล้วก็เข้ามาถึงเมืองปราณบุรีเมืองพงและเมืองคุยบุรีแล้วเข้ามาถึงเมืองประจวบ <c oughs> ในสมัยหนึ่งมาสงครามโลกครั้งที่สองก็จัดว่าเป็นจุดจุดหนึ่งที่ญี่ปุ่นขึ้นที่นี่ถ้าเราจะพูดกันถึงประวัติศาสตร์ก็คงจะยุ่งมากไป พาออะไรก็เพราะว่าเป็นเรื่องที่ปรามราแล้วก็มีชาวมีนักเขียนเขาเขียนไว้มากแล้วก็ขอผ่านไปมาออกจากเขตเมืองปจวบก,ก็ดิ่งตรงมาจังหวัดชุมพรชุมพรจังหวัดชุมพรอันนี้ต้องคิดอยู่นิดหนึ่งเพราะว่ามาเดินทางมาถึงจังหวัดชุมพร ก็ต้องย้อนคิดไปถึงหัวหินเพราะว่าหัวหินได้สร้างประวัติข้อประวัติความเป็นมาไว้มากเกี่ยวเนื่องกับชุมพรคือเมื่อปีพศ2517ล้วเท่าไรจำไม่ได้17 18 19จำไม่ได้นักได้เทินทางมาที่ชุมพร แล้วก็ในช่วงกลางในพักที่หัวหินตอนนั้นแหละบรรดาลูกหลานทั้งหลายก็ได้ทราบประวัติสำคัญโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งที่บ้านพักของสื่อสารทหาอากาศที่หัวหินได้ทราบข่าวว่ามีเขตของประเทศในเขตของประเทศไทยเรามีน้ำมันมากเพราะว่าในคืนนั้นได้พักอยู่ เนื่องี้ว่ามาจังหวัดภาคใต้กลับไปได้สองวันก็เดินทางมาใหม่เพราะว่ามันขาดอยู่แค่จังหวัดชุมพรตั้งใจจะวัจังหวัดชุมพรแต่พอถึงประจวบคีรีขันก็รู้สึกว่าปวดทิ่ส์อย่างหนะักเพและเป็นไข้ให้เมย์ขับรถกลับไปนอนอยู่ที่หัวหิน เวลากลางคืนปรากฏว่าท่านยากรมสื่อสารหาอากาศเวลานั้นคือท่านพลอากาศโทหมออ่อมราชวงเสริมสุขสวัสดิ์จากรมสื่อสารทหารเวลานี้ท่านไปเยี่ยมคุยและท่านพอสมควรการป่วยคราวนั้นปรากฏว่าต้องไปนอนพักจุู่ที่โรงซ่อมรถสักครู่หนึ่ง ท่าเดินทางกลับมาทัางคุยกับท่านเดียกรมพอสมควรเวลากลางคืนก็เข้านอนดึกหน่อยเข้านอนเข้านอนเมื่อเวลาเข้านอนก็ปรากฏว่ามีคนคนใหญ่ท่าทางสูงกว่าประตูเวลามันมืดก็เห็นเป็นนุ่งดำใส่ดำไปหมดเดินเข้ามาทางประตูแต่ไม่เปิดประตู ถามาถึงข้างประตูเสื้อข้างที่นอนเธอก,ก้มลงหยิบหมวกหมวกลูกนี้สมัยก่อนเขาเรียกหมวกหมวกไหมสประรดเห็นแกนหยิบหมวกจึงได้ถามว่าคุณเป็นใครอยู่ที่ไหนเขาบอกว่าตามปกติผมพักอยู่ในห้องนี้แต่ว่าคืนนี้ท่านมาผมจะเป็นอยู่ยามข้างนอกไอก้ชายคนนั้นเดินออกไปแล้วก็มีผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง เ้ามานั่งคุยผู้หญิงนี่มีมากเลยกันแต่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นรูปร่างท้วม,ม,มรู้สึกว่าอย่าเป็นหัวหน้าคนทั้งหมดเธอเข้ามายกมือไหว้ไหว้เหมือนกันแต่งตัวสวยงามเธอก็มาบอกว่าพวกเธอเป็นชาวไทยและก็เป็นคนไทยโบราณแต่ว่าเวลานี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์กันหมดแล้ว เธอ,อคุยให้ฟังว่าตามที่ประวัติศาสตร์เขียนบอกว่าคนไทยมาจากประเทศจีนแล้วเข้ามาอยู่ในผื้นแผ่นดินไทยหลังพุทธกาลคือพระพุทธเจ้าทรงบัตริแล้วในโลกไม่จริงแต่บอกว่าไม่จริงพวกกลุ่มของเธอนี่แหละเป็นกลุ่มแรกที่มาจากเมืองป่าเมืองป่าเขาบอกว่าเป็นชาวจีนทั้งหมดนะไม่ใช่ ความจริงมีชาวไทยอยู่มากได้หากินเรื่อยๆลงมาผ่านประเทศจีนผ่านอินเดียและก็ผ่านทางพมา่าเข้ามาทางมริดลงมาทางจังหวัดเพชรบุรีมาตั้งอาชีพประกอบกันเป็นกลุ่มๆจะเรียกว่าตั้งเป็นประเทศก็ไม่ได้ตั้งเป็นกลุ่มๆน้อย กลุ่มหนึ่งของคนไทยสมัยนั้นก็มี200อคนบ้างสามอคนบ้างพันคนบ้างที่ถึงสองพันคนก็ไม่มีอยู่เป็นเกาะเกาะความเป็นอยู่ก็อยู่ี่ความเป็นสุขเพราะว่าไม่มีใครมารบกวนเวลานั้นคนน้อยกว่าภูมิประเทศนี่เป็นเรื่องยืนยันของหญิงชาวสวรรค์ ที่อ้างตัวบอกว่าเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์จริงหรือไม่จริงก็เป็นเรื่องของผีพ่อไม่ขอยืนยันขบรนดาลูกท่านหลายที่มีกำลังจิตประกอบไปโดยศรัทธามีบารมีครบถวนทันน้งสิบประการมีจิตใจหวังซึ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์จงพิสูจน์ดูเมื่ออารมณ์เข้าถึงจุดนั้นแล้วก็จงทราบว่าเวลานั้นพ่อไม่ได้ใช้ฌานสมาบัติ เป็นได้เพียงว่านอนทําใจสบายห้านว่างจากอารมณ์แหงความโลภความโกรธความหลงจิตเป็นขาลมใจเป็นสุขแบบเบาๆจิตในเวลานั้นยังอยู่ในช่วงของอุปจารสมาธิในประการหนึ่งการเห็นก็เป็นการสแสดงของท่านพวกนั้นไม่ใช่พ่อตั้งใจจะเห็นการเห็นนี่มันได้สองอย่างสําหรับคนที่เขาได้ที่ปีพุยาน เขาบังคับการเห็นได้ต้องการจะเห็นใครที่ไหนก็ได้เมื่อไรก็ได้ถ้าท่านที่ไม่ได้ทิพยคุย,ยานแต่แ้่ว่าท่านพูดต้องการให้เห็นจะมาพูดมาคุยด้วยก็เห็นได้เหมือนกันด้วยอนุภาพของเทวดาและพร้อรมจำ <c oughs> ไว้ว่าการเห็นเป็นชิ้นนี้ฉะนั้นท่านคนปากดี ที่บอกว่าพระมหาวีระชอบอดิตโดเดชท,ท่านไม่มีความรู้อะไรเลย <c oughs> เป็นอันว่าท่านผู้นั้นไม่ได้ประสีภาษาเรื่องนี้เสเลยนี่พ่อไม่ได้นินทาเขาจงอย่าถือเรื่องนั้นมาเป็นครูคนประเภทนี้คือถื้นถือมาเป็นครูลูกของพ่อทั้งหมดก็จะต้องลงนรกไปตามๆกัน เพราะว่าท่านโบนั้นยังนินทาคนอยู่นี่ท่านจะดีได้ยังไงไอน,นี้ไม่ใช่นินทาท่านนะเกรงว่าลูกของพ่อจะเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านคุยให้ฟังถึงทรัพยากรต่างๆในเขตตอนใต้นียังมีอีกมากว่าทังตอนใต้ตั้งแต่เพชรบุรีไปจนกระทั่งสุดปลายเขตแดน แดนจุดระหว่างไทยกับมาเลเซียจุดหนึ่งที่เป็นเขตไทยต่อมาเลเซียจุดนี้เราต้องคิดจุดนิดหนึ่งว่ามีดินแดนอยู่ส่วนหนึ่งคิดกันว่าเดิมทีควรจะเป็นภาคพื้นของแผ่นดินไทยแต่มาเพราะอาศัยผู้ทรงอำนาจวาดแผนที่คลุมจุดไว้จุดหนึ่งต้องคิด แต้ว่ามันจะจริงไม่จริงเพียงใดก็ตามแต่มาเลเซียเขาว่าเป็นของเขาและจุดนั่นแหละมีผู้ก่อการร้ายมากมีโจรแบ่งแยกดินแดนบ้างมีโจรจีนบ้างมีผู้ก่อการร้ายบ้างและก็มีพวกผู้ร้ายบ้างแต่ว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพราะคนทั้งหลายพวกนั้นเขามีเจตนาอย่างนั้นพ่อไม่เชื่อ รอยจุดนั้นเป็นแหล่งทองคำที่ใหญ่ที่สุดของภาคภาคใต้ <c oughs> ไม่ใช่มุนแฟรมมันเป็นทองคำทองคำทำไมชาติที่ขุดขึ้นมาได้แล้วมันเป็นทองคำที่มีค่ามากพ่อคิดว่ามาเลเซียเขารู้แล้วก็คงจะขุดทร,รัพยากรพวกนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ของเขา ที่พูดนี่ไม่ใช่พูดเพราะอาศัยแยกไทยเรากับมาเลเซียลบกันเปลี่ยนแต่เพียงว่าเผอผืนแผ่นแผ่นที่ของแผ่นดินในเขตชนกันนั้นมันไม่แน่นอนถ้าไปเรื่องของป่าถ้าลากเส้นไปลากเส้นกันมาเนี่มันก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรภายใต้ภาพพื้นดินนี่เราก็มองไม่เห็นรวมความว่าท่านหญิงท่านหลายเหล่านั้น ท่านก็ชี้ให้มองดูจุดต่างๆคือมีทรัพยากรภายในผ,ลผลืนแผ่นดินของประเทศไทยพอมองดูด้วยน่ายของเธอเธอบรรดานในเห็นเห็นแล้วก็ตกใจที่ว่าโอ๋หนอประเทศไทยเป็นเมืองทองจริงๆ <c oughs> มีทรัพย์มหาศาลอย่างนี้ก็น่าจะเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ของโลก แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่คนไทยเรายังไม่รักไทยแท้ที่พ่อว่าอย่างนี้ก็เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเรื่องของชาวตามประเทศเสียหมดคนเราไปเรียนมามากแต่ไม่อยากจะทำอะไรให้ปรากฏว่าเป็นผู้มีความสามารถแต่ในช่วงระยะเวลานี้คนไทยเราก็ดีขึ้นมามา,มากแล้ว ทั้งนี้เพราอะไร่พระรัฐบาลเริ่มปล่อยอิสรภาพในการคิดคน้นคว้าและก็เริ่มมีการสนับสนุนที่มีความสําคัญมากมาพูดกันถึงว่าหญิงผู้นั้นเกล่าโศให้ฟังถามว่าพวกนี้ท่านจะไปชมพรมใช่ไหมก็ตอบว่าใช่เธอจึงได้บอกว่าไปชมพรจะได้ข่าวน้ามัน พระสูนในการสายการเดินน้ำมันจะออกจากหลังต้นท้องยมพรคือในเขตก่อนๆที่ยมพรหน่อยหนึ่งเดินไปในพมา่าเข้าเขตพมา่าไปประมาณสามสิบกิโลเมตรก็จะเข้าเขตถึงจุดที่มีน้ำมันมันพผล่พุ่งขึ้นมาเป็นหนองน้ำพวกชาวก็ยิงสระช้อนไปใช้น้ำมันได้ทันทีไปจุดไฟได้ทันที โดยไม่ต้องไปกลัน่นแต่เป็นประมานน้ำมันประเภทเนื้อหยาบคือคล้ายกับว่าเป็นน้ำมันกิโลแต่มีสีแดงจุดไฟลุกแต่ว่าเป็นควันหน่อยพ่อคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะมีน้ำมันแบบนั้นเราก็น่าชื่นใจคนโบราณเขามีความเข้าใจกันในเรื่องนี้สำหรับต่อมาเซกบอกสายการเดินของน้ำมันจากมาริด มีคนเขาบอกว่าน้ำมันไม่สามารถจะทะลุภูเขามาได้พ่อก็แปลกใจเหมือนกันแต่ผีบอกว่ามาได้มาแล้วก็มาชนจังหวัดสิงห์บุรีจังหวัดชัยนาธจังหวัดอุทัยธานีตอนนี้เริ่มเป็นปากอ่าวออกนาครสวรรค์บิ่งลงกรุงเทพเธอว่าอย่างนั้นแต่ถ้ามันนี่อย่าหลยู่ลึกู่ตื้นต่างกัน เมื่อมาถึงจุมพรปี2517ได้รับคำพยากร์ไว้จุดหนึ่งขณะที่ทำการบูชาพระได้ยินเสียงบอกว่าเจ้าเท่ากรรมเก่าของมึงมาถึงแล้วมึงจะต้องเดินทางทั่วประเทศเวลานั้นพ่อมองม่เห็นจริงๆไว่ความจำเป็นที่จะเดินต้องเดินทั่วประเทศมันจะมียังไงสำหรับคนอย่างพ่อ พ่อไม่มีคนมีความสำคัญอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะเดินเที่ยวเล่นมันก็ไม่ไหวทนรอนมันก็ไม่มี <c oughs> ยิ่งได้ถามนั้นว่าเหตุผลมันเป็นยังไงท่านก็บอกว่ากรรมเก่าของมึงมาถึงสมัยหนึ่งมึงเคยร่วมสร้างประเทศชาติไปเพื่อไทยอยู่เป็นสุขเวลานี้ประเทศที่มึงทําไว้ กำลังจะมีภัยเข้ามาทำลายฉะนั้นมึงจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อความอยู่รอดของประเทศไทยถามว่าทำคนเดียวหรือประเทศมันใหญ่ก็ตอบเล็กๆส่วมหลังเดียวยังทำคนเดียวไม่ได้ดนั้นก็บอ,อกว่าไม่ใช่คนทุกคนของคนไทยจะรวมใจกันรักษาความเป็นไทย แต่ว่าเองก็มีความสําคัญจุดหนึ่งรี่ว่าทุกคนต่างคนต่างทําแต่กลุ่มของเองจะใหญ่ๆสักหน่อยหนึ่งมีคนร่วมมือมากทั่วประเทศแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนแต่ทิ้งอะไรก็ดีเราก็อย่าวางคนของเราไว้แต่ในจุดแต่จุด,ด,จดแบบฉบับที่ทามาแล้วก่อนหน้าพระเจ้ารามคาแหงก่อนที่พระเจ้ารามคำแหงมหาราชจะยึดเขตประเทศไทยภาคใต้ทั้งหมด เจ้าก็เป็นภาะแบบนี้เดินดงพงไพรมารวบรวมกำลังใจของคนไทยไว้ก่อนเมื่อจอมบอกพิอดีตสอนพระเจารารมกำแหงมหาราชเดินทับเข้ามาจึงมีการยึดเป็นโดยสะดวกคําว่าโดยสะดวกไม่เคยใช่แบบเจ้าทำแล้วคนทั้งหมดมันถึงก็ยกมือยอมรับไม่ใช่อย่างนั้น เป็นสร้างกำลังใจให้มีความเข้าใจว่าเวลานี้คนไทยเราตั้งประเทศเขตตะนาคอนขึ้นแล้วให้รวมคนไทยกันขยายนาเขตคนไทยปกครองคนไทยเองจะมีความสุขเมื่อพูดถึงเขตจุมพรก็ต้องคิดจุมพรก็ดีประจวบพีรีขันก็นดีกุยบุรีปรานบุรีเมืองพงเพชรบุรี มองลงไปประภาคใต้พื้นปฐพีตามที่แม่หญิงได้ชี้พ่อตกใจโรครักทั้งทองคำธรรมชาติทั้งเพชรนินจินดาทั้งแร่ธาตุที่มีค่าน้ำมันมากเป็นอันว่าทรัพย์สมบัติที่ปีเป็นทรัพย์สินที่ฝังไว้ก็มีมากเป็นทรัพย์ธรรมชาติก็มีมาก ดีใจที่เมืองไทยเป็นเมืองทองพ่อเขาผ่านไปถึงเมืองสุราธ,ธานีเมืองนี้ต้องคิดไอเมืองสุราธ,ธานีนี่แล้วเราก็เลี้ยวไปกระบี่เมื่อเลี้ยวไปจังหวัดกระบี่แล้วต่อไปเราก็ไปไปอำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมาราช สำหรับกระบ,บีไป็สายเดียวกับโพเกตตรังพงัทลุงตอนนี้มีอะไรบ้างใคระปัเป็นมคุเทศนำทางถามนิดสำหรับพี่ช้างสายหนะ้าว่าตอนนี้ยกเรื่องราวขอให้แม่กันยายอดนารีสีสุพรรณวดีสีโสภาคโอ้ใครนะน้องหญิงเลยเขาเป็นแม่สีเลย สุพันณวด,ดีสีโสภาคอารูว่าไปเมืองสุราธ,ธานีเป็นเมืองมีอาถรรพ์เมืองกระบี่เมืองโพก็ตเมืองพังงาเวลานี้กลายเป็นเมืองมีอาถรรพ์ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าคนต่อคนฟันต่อฟันลิ้นต่อลิ้น ที่มีความชิงกันจนเป็ปกติแต่ก็ที่น่าเสียดายที่คนไทยในที่นี้บางพวกเห็นเก่ตัวมากเกินไปนี่เราก็รวมนครศรีธรรมราได้ก็ไมด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันไม่มีบางพวกไม่ได้ใช้ปัญญาที่ดีเพื่อยึดกำลังกำลังใจของคนไว้ในอำนาจของตน กำลังใจที่จะยึดให้คนเป็นคนร่วมกันนั่นก็คือความดีต่อความดีไม่ใช่มาสงสัยสิ่งอะไรกัน,กนไม่ใช่จะใช้อำนาจอำนาจที่เราจะใช้ให้ดีก็จริงๆก็ต้องเปอำนาจได้จากความดีต่อมาแล้วก็มารวมทั้งหมดจังหวัดทั้งหมดนี้มีอะไรบ้างเฉพาะจังหวัดโเก็ตจังหวัดนี้ต้องคิด มีเพชรที่มาจากแร่ที่มีความสำคัญคล้ายนิวเคลียร์มีมากแร่อย่างอื่นก็มีมากถ้าแร่ประเภทนี้เราจะงัดขึ้นมาได้แล้วมันมากมายเหลือเกินแล้วก็มีแร่ดีบกุกแร่ดีบุกเวลานี้ที่เขาเอาขึ้นมามันก็ติดแร่ที่มีความสำคัญขึ้นมาด้วยช่วยเกื้อกูลแบกบุคคลพ้นได้ประโยชน์ แต่เรากนน่าเสียดายที่เราเป็นคนไทยเป็นเจ้าของแรกไม่มีโอกาสจะรู้จักแร่แบบเผ็ดนี้เิ็นของดีเป็นของเลวซึ่งเป็นกาศของดีบทเราบกแล้วก็ทิ้งไปนอกจากนั้นเขตตะมันใหญ่ติดอยู่กับเกาะโคเกตก็มีมากแหล่งใหญ่มากเป็นทะเลเทือกยาว ถ้าเราเจาะน้ำมันจุดนี้ได้จะมีความหมายสำคัญดึงมาใช้ทาไรทำไรเท่าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ถ้าจะใช้ประศสีพันปีน้ำมันตุ่มนี้มันยังไม่มีความรู้สึกยังไม่มีความรู้สึกว่ามันจะหมดลดลงไปสำหรับดับนเมืองครศรีวราชนั่นใช้เวลานี้เรื่องใหญ่สำคัญมันก็จะเกิดขึ้นอีก คือภูเขาที่มีสภาพเหมือนภูเขาศูนและมีแร่มุนแฟมซึ่งเป็นแร่แร่ที่มีราคาครับมที่ราคาแพงมากเกิดขึ้นในภูเขาทั้งโลกภูเขาลูกนี้ชื่อว่าอะไรพ่อไม่รู้จักไม่อยากจะรู้จักแต่ก็เข้าใจว่าภูเขาลูกนี้จะเป็นเมืองมรณะอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งทางราชการถ้าไม่สนใจไม่หาทางป้องไกงกันไว้ซะก่อนมันก็จะมีประเภทแบบเข้าศูนย์เข้าศูนย์นี่ก็แปลกมีเจ้าของเหมืองไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของเดิมทีคนมากด20สนาทีต่อสามพันบาทต่อมาก็มายี่สินาทีต่อสามหมบาท เวลานี้ขึ้นยี่สิบนาทีตัวสามแสนบาทเสื้อนอนกินเวลานี้เขาสุนก็ยังมีเป็นทรัพยากรคับขั่งแต่ว่าการที่ได้แรกมากๆนี่่ขาภาคหลวงไปไหนประเทศไทยน่าจะรวยที่เราต้องคิดและเขาอีลูกหนึ่งที่เกิดมาที่พ่อกล่าวแล้วเมื่อกี้นี้ถ้าหากว่าทางบุคคลผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่หาทางป้องกันแร่ก็จะขยายตัวออกมามากขายไปเป็นแบบแร่เถียนทางรัฐจะไม่ได้ทางรัฐเองก็จะไม่มีส่วนได้ค่าภาคหลวงนี่แหละบรรดาโรรักทั้งหลายที่ผีและทวดาท่านบอกว่าถ้าคนไทยยังดีไม่พอทรัพยากรทั้งหลายที่มีอยู่จะขึ้นมาสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ได้ ก็ขึ้นมาแล้วมันก็เปอันตรายกับคนไทยคนไทยจะต้องฆ่ากับคนไทยเพราะอาศัยความโลภเป็นสําคัญแต่บุคคลส่วนกลางคือเงินส่วนกลางจะไม่เข้ากัไเด้เงินภาคหลวงฆ่าภาคหลวงมันไม่ได้หน้าเส้นใดไม่หลกรักหน้าเส้นใดทรัพยากรที่มีอยู่ในการก่อนนี่อันนี้ไม่มีใครเขาสร้างต้องถือว่าเป็นบุญบาร,รมีของท่าน ของไข่ของคนอยู่ในภาคพ,พื้นนี้ที่ควรจะได้แต่ถ้าจะได้ขึ้นมาบารนั่นก็หมายว่าคนไทยต้องเป็นคนดีการมาถึงเมืองน,น,นครศรีธรรมราชคณะของเราก็ได้พักที่สถาน,นีตำรวจตะเวนชายแดนทุ่งสงรายกฏว่าท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกสุด,ดินการ้อยตำรวจเอกยุทธนา กพัญญาของท่านธบบรรมบุเอกสุด,ดินให้ความอปการะเป็นอย่างดีเพราะท่านทุนนี้เป็นผู้มีความสนิทสนมและก็เป็นคนดีเอาจริงเอาจังต่อการงานแต่ถ้ว่างานทุกอย่างลกรักจะดีคนเดียวนั้นมันไม่ได้จะต้องมีคนอื่นเห็นอ,อกเห็นใจเห็นประโยชน์เห็นเหตุเห็นผลงานของประเทศไทย ที่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ของทุกคนก็เป็นเระเหตุนี้สำหรับตอนนี้ไปสำหรับเมืองสุราธ,ธาน,นีเป็นเมืองอานเพราะเวลานี้ยุ่งมากยุ่งมากมีคนที่พูดไม่รู้ภาษากันอยู่เยอะเป็นคนไทยแต่พูดไม่รู้ภาษากันการเดินทางตั้งแต่ออกจากชุมพรถึงสุราธ,ธาน,นี เข้ากระบ,บีไปทุ่งสงไปเมืองนครศรีธรรมราชเราไม่ได้ชมพระมหาวิหารคือพระเจด,ดีย์และวิพิธพัณฑ์หลังจากนั้นก็ออกเดินทางกลับก่อนที่จะเดินทางกลับที่ชมนั้นชมอยู่นั้นแล้วก็เจอของแปลกประหลาดคือคนที่แต่งกายคล้ายสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกกันนาสามท่าน ติดตามดูพ่ออย่างจิตที่ไม่เป็นมิตรจนท่านทุกคนต้องคิดว่าเอ๊ะท่านพระสามองค์นี้เป็นพระประเภทไหนเป็นเหตุให้สงสัยจนทั่งท่านผู้ใหญ่อดีตกงศุนของฮ่องกงของคนไทยที่ประจำฮ่องกงถ่ายภาพเขาไว้เป็นที่น่าเสียดายที่พระกาสาพัติีองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ยกย่องว่าเป็นโพลชัยของพระอาหารหันต์แต่ก็กลับเป็นเช่นนี้เป็นได้อรรบรรดาลูกรักทังหลายสำหรับเทปหน้านี้ก็ขอ,อยุติไวแต่เพียงเท่านี้ด้วยว่าเวลามันหมดเทปยังเหลือแต่เวลามันหมดให้รับไว้รับฟังกันขในเอาด้านหน้าคือเทปด้านต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอหยุดตแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ปูนผลจะมีได้ลูกรักทุกคนสวัสดี